เอาละครับคุณผู้ชมครับติดเกาะนะฮะ part ที่2นะครับกับตัวละครของเรานะฮะนี่ที่ <laughs> ออกไปฟาร์มแบบออกไปยันสุดขอบแบบเลยฮะคุณผู้ชมแล้วก็ว่ายน้ำกลับมาครับคุณสกายของเราคนนี้ นี่บอกเลยนะครับว่าหิวข้าว จัดๆเลยครับทุกคน หน้านี่แบบหน้านี่สีส้มเลยฮะแล้วก็ง่วงนอนด้วย ว่ายน้ำกลับบ้านมา <laughs> กว่าจะถึงบ้านนะครับมีฉลามรออยู่ด้วยนะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดนะครับอัปเกรดตัวฐานนะครับให้มันดียิ่งขึ้นแล้วเราก็จะทำแพนะฮะทุกคนคือเห็นสภาพแล้วแบบสงสารน่ะ สงสารจะจัดเลยครับทุกคนก็ให้เขากลับมาพักผ่อนที่บ้านก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ไปตื่นมาเตะต้นมะพร้าวก่อนนะฮะ เป็นธรรมเนียมนะครับประจำวันนะฮะในการหามะพร้าวกินนะครับไม่มีมะพร้าวร่วงนะครับบางทีก็ลืมนะฮะว่าวันไหนเตะไปหรือยังเนี่ย <laughs> ก็เตะซ้ำๆบ่อยๆครับหมั่นไส้ก็มาเตะตัวนี้ได้เนี่ยหมั่นไส้นิดนึงนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมมี ส้วมนะครับที่มันกำลังจะเต็มฮะคุณผู้ชมส้วมเนี่ยมันสามารถแบบ นี่ฮะก็คือดูดส้วมได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ เราเหมือนไม่มีถังเก็บขี้ครับทุกคนถ้าพูดตรงๆนะครับขออภัยด้วย <laughs> ขออภัยคนที่กำลังกินข้าวอยู่ด้วยนะครับถังเก็บ เหมือนผมไม่มีนะฮะตอนนี้ ถังเก็บใช่ไหมก็เดี๋ยวทำการวิจัยก่อนนะครับตัวถังเก็บนะครับตอนนี้ผมวิจัยตัว ที่จับปลาอยู่นะครับเป็น small fish trap นะฮะ ก็ไอ้ small fish trap เนี่ยเหมือนจะต้องทำจากเชือกไว้ทุกคน อ่ะเชือกที่ก็ได้จากไอ้ตัวนี้นะครับนี่ตัว reed fiber เนี่ยเก็บได้บนบ้านเลยนะครับ <laughs> กลับมาแล้วครับคุณสกายเรา พ่อหนุ่มเราทำไงดีตอนนี้ ว่ายน้ำไปหาของดีกว่าทุกคนตรงนู้นเหมือนจะมีหินอยู่ครับข้างบนเอางี้ดีกว่าไปเปิดแมปครับทุกคนนี่ตรงนี้มันเปิดได้เนี่ยไปว่ายน้ำหน่อย เรือยังไม่ได้สร้างหรอกครับทุกคนรอแป๊บหนึ่ง <laughs> ไปว่ายน้ำนะครับเปิดแมปนี้อย่างที่บอกเลยครับก็คือเปิดถาวรนะครับเปิดแล้วเปิดเลยนะครับแล้วก็เวลาของมันสปอนในแต่ละวันขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นครับทุกคน ได้ small fish trap มาแล้วใช่ไหม มาเลยครับก็เดี๋ยวเรา มาทำครับผมกะว่าจะวางไว้ตรงนี้เลยนะ ใกล้ๆกับตัวแคมป์ไฟนะครับทุกคน ไว้ตรงนี้เลยคือฉลามเนี่ยมันจะชอบแบบสุ่มเกิดนะครับแบบชอบเกิดตามของ พวกกล่องพวกลังเนี่ยมันจะชอบเฝ้าของไว้แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าของมันเกิดใกล้ๆเนี่ยมันน่าจะไม่เกิดตรงริมน้ำหรอกครับทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวคนของเราเนี่ยว่ายลงไปโดนฉลามครับทุกคนอ่ะทำไว้แถวนี้เลยแล้วกันนะครับใกล้ๆ เดี๋ยวตื่นมาก็เซตไว้เลยนะครับสกายเตะต้นไม้ก่อนเลยนะครับก่อนที่จะไปทำอย่างอื่น <laughs> ตื่นมาผมไม่รู้ว่ามันจะ drop มะพร้าวอีกหรือเปล่านะครับก็เอาเป็นว่าเราไปดูหมอนี่ดีกว่านะครับจำอ้าวลงไปเปิด map ตรงนี้มันดำอยู่นิดนึงฮะเปิดให้หมด เพื่อความสบายใจนะครับ ตรงนี้เรา ว่ายต่อนะฮะเหมือนจะเดินผ่านของมาไม่ใช่เดิน <laughs> ว่ายผ่านของมานะครับก็ มาตรงนี้นิดนึงอุ้ยตรงนี้ไม้เยอะ นี่ฮะทุกคนเราเก็บตรงนี้ก่อนก็ต่อไปเนี่ยผมคิดว่ากะจะทำแพครับตัวแพเนี่ยก็ใช้เชือกนะครับเชือก4เส้นครับแล้วก็ตัว เหมือนจะเป็น raft plank อันเนี้ยทุกคนอาจจะต้องไปทำก่อนน่ะ manage นี่ครับทำได้อยู่นะฮะ raft plank ทำเชือกอีกได้ไหมทำเชือกไม่ได้ทำผ้าพันแผลเพิ่มก็ไม่ได้ด้วยงั้นเอาเชือกออกหน่อยแล้วกันทำผ้าพันแผลหน่อยนะครับเผื่อโดนฉลามกัด เหมือนผมยังไม่ได้ทำเฮ้ยทุกคน เนี่ยมันมีมะพร้าวหล่นลงมาด้วยเว้ยแสดงว่าแต่ละวันเนี่ย มันนับเป็นชั่วโมงครับทุกคนไอ้ต้นมะพร้าวเนี่ย เอาละครับขึ้นวันใหม่แล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราทำการวิจัยเพิ่มนะครับก็กะว่า หาตัววิจัยอะไรก็ได้นะครับที่มันแบบน่าจะวิจัยง่ายๆครับก็เอาตัว พวกถังบาเรลนี้ผมก็ทำมาแล้วนะครับไว้เก็บน้ำนี่ไงทุกคนเราต้องมีถังไว้เก็บอึด้วยครับโอเคเดี๋ยวผมทำถังนี้มานะฮะทุกคน กลับมาแล้ว <laughs> กลับมาในสภาพที่เหนื่อยพอสมควรนะฮะทุกคนก็เดี๋ยวเราไป นี่ฮะเรามีกะลามะพร้าวอยู่นะครับไม่ใช่กะลามีมะพร้าวนะครับ กินมะพร้าวเนี่ยมันได้น้ำเว้ยทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าเรากินสาหร่ายนะครับนี่เห็นไหมสาหร่ายมันเพิ่มความหิวนะครับแต่ว่า ตัวสาหร่ายเนี่ยมันลดน้ำไว้ทุกคนเราก็จะมากินอันนี้เพิ่มครับตัวกะลานะครับส่วนห้องน้ำใช่ไหม มันหมดหลอดแต่ไว้ทุกคนคือแบบมันต้องไปขี้แน่นอนนะครับไหนๆก็จะขี้แล้วก็คือกินให้มันเต็มๆหลอดไปเลยไว้ทุกคนโอเค กินเสร็จปุ๊บก็สั่งเลยครับเอ้า มีคนเข้าห้องน้ำอยู่อะ <laughs> เดี๋ยวนะทุกคนถ้าเกิดว่ากินเสร็จมันปวดท้องใช่ปะ มันจะเข้าทันปะเนี่ยอุ้ยห้องน้ำยังไม่เต็มได้อยู่ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวผมให้คนนี้นะครับไปวิจัยก่อน นี่ฮะทุกคนมันจะนับถอยหลังนะครับคุณผู้ชมเห็นแบบสัญลักษณ์อึไหม ถ้าหมดหลอดนี่ขี้แตกนะเนี่ย อึราดนะครับทุกคน <laughs> คือในช่วงเวลาเนี้ยผมไม่ค่อยอยากจะรีบนะครับในการออกไปสำรวจเท่าไหร่เนี่ยผมยังอยากที่จะทำการวิจัยนะครับในเบื้องต้นให้สำเร็จนะครับแล้วก็ทำการเปิดแมปไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหาจุดที่จะฟาร์มของนะฮะทุกคนเนี่ยแล้วก็บนเกาะนะครับเราก็จะได้แบบฟาร์มแบบพวกตัวเส้นใยพวกนี้ด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องรีบแต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าตรงนี้คืออะไร <laughs> ทำไมผมไม่ขุดสักทีนะจริงๆแล้วผมรู้ไว้ทุกคนว่ามันคืออะไรนะครับแล้วผมยังไม่ขุดเลยเดี๋ยวผมขุดให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่ามันคืออะไรโอเคครับทุกคนเหมือนทางขวาเนี้ยมันจะเสร็จแล้วแล้วก็ตรงกลางนี้ด้วยนะครับขุดเสร็จแล้วนะครับก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นฝาท่อไว้ทุกคนเดี๋ยวผมกดให้ดูนะสำรวจ นี่เลยอันนี้มันเป็นเหมือนเป็นท่อลงไปใต้ดินนะครับเป็นเกาะนะ <laughs> มันเป็นเกาะแต่มีใต้ดินไว้ทุกคน อันนี้เราต้องหาฟิวส์นะครับมาใส่นะครับแล้วก็ เข้าไปข้างในนะครับชั้นใต้ดินนะครับทุกคน ใน demo เนี้ยมีฟิวส์อยู่นะครับให้เราได้ลองเข้าไปนะครับส่วนไอ้ตรงกลางเนี้ยทุกคนมันก็จะเป็น ตัวบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเกาะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ Inspect Island นะฮะคือคุณผู้ชมเห็นไหมตรงนี้มันเป็น เกาะเว้ยที่เป็นสีขาวนะครับแล้วตรงนี้มันเป็นใต้ดินเว้ยเห็นไหมใต้ดินแล้วเป็นน้ำทะเลคือมันมีฐานทัพอยู่ข้างใต้เว้ยทุกคนมันไม่รู้มันเป็นห้องวิจัยหรือมันเป็นอะไรนะครับก็ตัว demo เนี่ยมันก็จะลองลงไปได้นะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนิดนึงอ่ะ ก็ spoil ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยลงมาได้แล้วมันก็อาจจะแบบไปต่อไม่ได้นะให้เราได้ลองลงไปเฉยๆนะครับก็แบบไม่ให้คาดหวังกันจนเกินไปอ่ะทุกคนเอาเป็นว่าแบบดูผมเล่นไปแผนที่อื่นดีกว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีออกไปนอกแผนที่ด้วยนะครับก็ไปทางแผนที่ทางซ้ายบ้างขวาบ้างหรือไม่ก็บนบ้างด้วยนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องทำโต๊ะนี้มาก่อนครับเป็นโต๊ะเขาเรียกว่าอะไรอะ โต๊ะเหมือนเป็นโต๊ะแผนที่ครับทุกคน อาจจะทำไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยไว้ตรงนี้เลยครับ โอเคเหมือนผมจะทำการสร้างโต๊ะแผนที่เสร็จแล้วนะครับเหมือนเราจะกดเปิดแผนที่ได้นะครับกดตัว M โอเค นี่คือเกาะเรานะเว้ยทุกคน เกาะที่เราเล่นอยู่นะครับในแผนที่ตรงนี้นะก็จะมีทางด้านซ้ายด้านขวาบนล่างตรงนี้นะครับทุกคนที่เราสามารถไปได้นะครับเฉียงๆเหมือนยังไปไม่ได้นะฮะตอนนี้ ตัว demo เนี่ยสามารถไปได้แค่4แผนที่เท่านั้นนะครับเห็นไหมทุกคนว่า มันยังสามารถแบบไปได้ไกลนะครับทุกคนไปหาทรัพยากรไกลๆนะครับ มีความลับบอกอย่างหนึ่งไว้ทุกคนคือเกาะเนี้ยเกาะที่เราอยู่อย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันจมได้เว้ยยกเว้นเกาะเริ่มต้นนะครับ เกาะที่เราจะไปเจอเกาะต่อๆไปเนี่ยคุณผู้ชมคือเกาะมันจมได้นะครับก็เดี๋ยวผมรอพาคุณผู้ชมไปดูนะครับต้องค่อยๆไล่ทีละขั้นนะครับ ในตอนนี้นะครับทุกคนคือผมอยากได้นี่เว้ย ปลาเพิ่มอ่ะเหมือนปลามันไม่ค่อยพอนะครับผมขี้เกียจเตะต้นมะพร้าวเลยเว้ย อ่ะเดี๋ยวผมทำกระชังปลาเพิ่มนะครับแล้วก็เดี๋ยว setting ด้วยนี่ไงทุกคนมันสามารถเอาปลามาเผาได้นะครับ นี่ปลาเผาถ้าปลาเผาเนี่ยบวกความหิว30นะครับบวกเลือด5อารมณ์นี่บวก5ด้วยนะครับ ส่วนปลาเนี่ยแบบที่ไม่เผานะครับบวกเลือด20เองแล้วก็อารมณ์ลบ10ด้วยครับ เผาดีกว่าเยอะเลยนะครับทุกคนก็กินแบบเผาเนี่ยแหละ เราไม่สามารถกินแบบซาชิมิได้เว้ย แล้วก็พ่อหนุ่มคนนี้เปิดแมปหน่อยให้มันหายดำ นี่ครับทุกคนอุ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ มี เหมือนแร่ด้วยครับทุกคน copper ore แบบนี้เราก็มาขุดทองแดงตรงนี้ได้เว้ยทุกคน แต่ก่อนที่จะขุดทองแดงได้เนี่ยผมอาจจะต้องมีตัว อีเตอร์ก่อนนะครับมันจะต้องใช้อีเตอร์เนาะ อีเตอร์เนี่ยมันต้องใช้ไอตัวแร่ flint นะครับอันนี้เป็นก้อนหินธรรมดาเก็บไม่ได้เดี๋ยวผมปีนขึ้นไปเก็บบนเกาะตรงนี้ รีบลงน้ำไอ้เกาะเนี้ยมันมีเวลาจำกัดไว้อย่างเช่นผมขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเหมือน มันใช้สิทธิในการยืนไปแล้วอะประมาณ1วิ2วิเว้ยมันอาจจะยืนได้15วินะครับตอนนี้อาจจะยืนได้เหลือ13วินะครับแล้วก็อย่าขึ้นไปยืนบนนี้นะครับแค่นั้นเองอันนี้ผมเดานะทุกคนผมก็ไม่รู้หรอกคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นครับระบบเกมนะครับ ก็เดี๋ยวเราหาอีเตอร์มานะครับแล้วก็ไปขุดอันนี้กัน นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันมี copper ore อยู่2นะครับแล้วก็อ้าว ผมไม่ยืนมันก็จมว่ะ แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปยืนนะครับทุกคน มันนับเวลาถอยหลังเลย <laughs> คือนับถอยหลังเลยเว้ย โอ้ดีนะผมไม่ไปยืนเก็บไอ้ไม้อันนั้นน่ะมันล่อตาล่อใจผมมากเลยอ่ะ เนี่ยไม้บนเกาะเนี่ยเห็นไหม <laughs> ไม้นี้มันหาได้ง่ายๆครับมันเป็นไม้ธรรมดานะครับเนี่ยหาได้ตามอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ได้เนื้อปลานะครับมันจะเป็นกล่องลังอันนี้ครับเห็นไหมมีไม้อยู่3ครับทุกคน เมื่อกี้ดีนะไม่งก <laughs> ถ้างกนี่คืออดเลยโอเคครับเปิดแมปปลาขอสัก5กระชังเลยดีกว่าไหม นี่ครับ5กระชังเลย เก็บปลากันตึงๆเลยดีกว่าครับถ้าเกิดว่าเวลาเรามีปลาเยอะเนี่ยเรากินไม่หมดเราก็อาจจะกดหยุดไว้ได้ปะอ้าวกดหยุดไม่ได้ครับทุกคน มันไม่มีปุ่มให้กดหยุดเหมือนแบบพวก ไอเนี่ยเห็นไหมทุกคนตรงนี้มันกดเปิดปิดได้ เดี๋ยวนะทุกคนเหมือนผมจะสร้างแพใช่ไหมแล้วแพมันขาดเชือกว่ะ ขอยกเลิกอันนี้แล้วกันเอาเชือกคืนมาก่อนครับ <laughs> ผมสร้างแพไม่ได้ครับทุกคนทีนี้ผมสร้างแพนะครับตรงนี้เดี๋ยวให้ป้าแกมาทำตรงนี้เลย แพมันใช้เชือก4อันไงครับผมเอามาทำไอตัวกระชังจับปลาไปหมดแล้วอะ ก็เดี๋ยวรอ reed fiber นี้มันเกิดขึ้นมาใหม่นะครับมันได้ไฟเบอร์ด้วย มาเดี๋ยวขอตั้งชื่อแพหน่อยแล้วกันนะครับ ได้ชื่อนี้ไหมครับ Shipwreck นะฮะชื่อเท่มากเลยเหมือนในเกม Don't Starve นะครับชื่อนี้ โอเคทีนี้เขาสอนเกี่ยวกับการขับแพนะครับทุกคนอันนี้เป็น tutorial นะครับเห็นไหมทุกคนว่ามันสามารถเอาแพเนี่ยมาต่อกัน2อันแบบนี้ได้ด้วยครับแล้วก็ให้ตัวละครเราเนี่ยขึ้นไป2คนก็ดูเหมือนว่าถ้าพาย2คนเนี่ยมันจะทำให้เราพายได้เร็วขึ้นด้วยครับทุกคนแต่ว่าการที่เราจะเอาแพมาต่อกันได้เนี่ยเราจะต้องสร้างตัวเหมือนตัว อู่ต่อเรือขึ้นมาก่อนครับแบบนี้นะฮะซึ่งอู่ต่อเรือเนี่ยเราต้องวิจัยก่อนครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมให้ดูในสายวิจัยนะครับว่าเราจะต้องทำยังไงถึงจะได้ อู่ต่อเรือนะครับมันจะต้องใช้การวิจัยสายสีม่วงด้วยครับสายสีม่วงนี่คือโต๊ะวิจัยอันดับ2นะครับระดับ2เดี๋ยวไปดูโต๊ะวิจัย การอัปเกรดเนี่ยต้องใช้ copper ore เหมือนผมจะเจอแล้วนะครับ copper ore เนี่ยเมื่อกี้ต้องหาไม้ strong wood ด้วยครับแล้วก็ sand crystal อันเนี้ยผมยังไม่เจอนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะให้ผู้ชายไปก่อนเนี่ยครับ <laughs> ผู้หญิงเนี่ย เจ้าสกายเราแบบน่าจะไม่ไหวครับผู้ชายขึ้นเรือไปแล้วนะครับทีนี้เราก็จะบังคับตัวเรือแทนนะฮะทุกคนสั่งเดินได้แล้วก็สั่งให้ไปทำงานในบริเวณพื้นที่ตรงนั้นได้ครับทุกคนแต่ถ้าตรงนี้มันไม่มีที่ทำงานนะครับโอ๊ยตรงนี้มีว่ะ มีปลา มันอยู่ในวง <laughs> เขาไปเก็บปลาเฉยเลย ลดวงหน่อยดีกว่าครับทุกคน โอเคเดี๋ยวพอเขาทำงานเสร็จนะครับเขาจะกลับมาที่เรือครับเราก็สามารถสั่งบนเรือได้ต่อเลยอย่างเช่น ให้เคลื่อนที่มาตรงนี้นะครับนี่ มาตรงนี้ ในหมอกดำๆตรงนี้นะครับแล้วเราก็พายลงมาทางด้านล่างตรงนี้เลยนะครับเพื่อเปิดแมปข้างล่างตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็พายมาตรงนี้มาทำงานนี่ไงตรงนี้มีไม้อยู่ครับทุกคน เดี๋ยวกลับมาดูทางด้านนี้นะครับ อ้าว ไอหมอนี่ทำไม่หยุดเลยวะ โอ้โหเหมือนวงจะไกลไปครับทุกคน เขาไม่กลับอ่ะ เอากลับไปแล้วทุกคน กลับมาเฉย โอเคขึ้นเรือครับ แล้วก็คนนี้ตื่นแล้วครับเอ้ยเอาไปด้วยเลยดีกว่า มาเดี๋ยวรอ กินข้าวครับกินข้าว นี่ครับมีปลาอยู่ฮะ กินปลาแล้วก็ขึ้นเรือครับคนนี้เป็นคนขับเรือนะครับทุกคน เดี๋ยวเอาคนนี้ไปแบบไปรับหน่อย คนนี้เป็นคนขับเรือครับอันนี้เดินมานี่ อาชีพเขาเลยนะครับคนขับเรือ ผู้หญิงคนนี้นะครับเขาขับเรือได้เร็วกว่าคนที่เป็นผู้ชายคนนี้นะครับ นี่ครับพายแบบจำเอาเลยฮะทุกคนเห็นไหม แบบพายเร็วจัดจริงๆก็เร็วกว่าไม่เยอะหรอกครับอาชีพ Navigator นะฮะ เดี๋ยวผมกด stat ให้ดูนะครับว่าเร็วกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมสั่งให้เขามาทำงานตรงนี้ก่อน นี่เลยเขาจะมี stat Seafaring อันนี้นะครับ3ซึ่ง Seafaring อันเนี้ย3แต้มเนี่ยทำให้เราพายได้เร็วขึ้น 6% ครับทุกคน6% 6% มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ ถ้ามันเป็นเวลแล้วแบบ 10% 3 เวลเนี่ยได้แบบ 30% เนี่ยผมว่ามันก็ เยอะอยู่ครับทุกคนเห็นไหมผู้ชายลงไปเองแล้วครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า งานมันเยอะเนี่ย ก็จะลงมาช่วยกันครับทุกคน แบบนี้เลยครับอันนี้ก็เก็บช้าหน่อย เห็นไหมผู้ชายเขาจะลงไปก่อนครับผู้ชายเนี่ยเป็นนักเก็บนะครับ ก็ผมคิดว่าจะเอามาคอมโบกันครับ2ตัวนี้แต่จริงๆแล้วใครอยากจะเล่นแบบว่า2แพเนี่ย ไปตะเวนเก็บรอบๆเนี่ยแบบนั้นก็ได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวในที่สุดเนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะต้องอยู่บนแพเดียวกันอยู่ดีครับเป็นแพใหญ่นะฮะทุกคนก็เลยคิดว่าเอาแบบนี้ดีกว่าโอเคผู้หญิงกลับมาแล้วครับนี่เห็นไหม กลับมาแบบพายเรืออัตโนมัตินะครับเขาไม่แย่งงานกันนะครับทุกคนส่วนตรงนี้ ไม่ต้องไปเอาเลยฮะมีฉลาม ไม่มั่นใจเหมือนกันครับถ้าเกิดว่าเราจอดเรือให้กับ ฉลามเนี่ยมันจะแทะอุ้ยไม่แทะว่ะทุกคน ผมเห็นเหมือนในไตเติ้ลนะครับ เขา โดนฉลามแทะกันเว้ย เฮ้ยไม่แทะว่ะทุกคน อาจจะเป็น patch หน้าครับทุกคนที่เห็นในแบบตัว trailer เกมนะครับ มันโดน ฉลามแทะบนแพเฉย เฮ้ยทุกคนผู้ชายมันโดนฉลามกัดว่ะ แต่ดูดิถึกทนหรือเปล่าครับทุกคนฉลามกัดคือโดนไปแล้วนะฮะเลือดลดไปประมาณ 10-20% ครับอุ้ย โดนแรงอยู่ แต่ผมงกครับทุกคนเหลือ2 <laughs> ทนได้ปะ เก็บให้หมดไปเลยครับ เดี๋ยวเรากลับไปแบบผ้าพันแผลใช้ผ้าพันแผลที่บ้านขึ้นมาเร็ว เลือดหมดหรือเปล่าเนี่ยทุกคนโอ้โหหมดไปครึ่งหลอดฮะ ไปกลับบ้านดีกว่าแต่ผมแอบเห็นว่าตรงนี้มันมีเบอร์รี่อ่ะ เก็บเบอร์รี่ก่อนครับแล้วค่อยกลับบ้าน ก็ดูเหมือนจะมี dialogue ขึ้นมานะครับก็เกิดเหตุการณ์นะครับไอของที่เรากำลังจะเก็บอยู่ตรงนี้นะฮะทุกคนมันอยู่ดีมันก็จมไว้ทุกคนทีเนี้ยด้วยความเชี่ยวชาญของลูก้านะครับเราสามารถเลือกข้อที่2นี้ได้นะครับก็จะเป็นการให้ลูก้าเนี่ยรีบคว้านะครับคว้า item ที่อยู่ในรังนะครับก็เป็นผลเบอร์รี่นะ ได้ประมาณ 2-3 ชิ้นอะไรประมาณนี้นี่แหละครับแต่ถ้าเกิดว่า crafting 4เนี่ยเขาจะหักไอตัวเส้นใยอ้อครับเอามาทำให้ไอกล่องเนี้ยมันยังลอยอยู่ต่อได้ครับทุกคน ซึ่งน่าจะทำให้เราเก็บต่อไปได้ครับทุกคนเดี๋ยวเลือกอันนี้ละกัน นี่ครับได้เบอร์รี่ประมาณ 2-3 ชิ้นจริงด้วย โอเคครับกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านครับตอนนี้ แต่ละคนนี่คือแบบสภาพล่อแร่ล่อแร่ฮะไม่ใช่สิ ลูก้านะครับ เลือดลดไปครึ่งหลอดครับเดี๋ยวเรากลับไป ใช้ผ้าพันแผลที่บ้านนะครับก็ เดี๋ยวนะทุกคน คนคราฟของนี่คือแบบงานเยอะจัดครับวิจัยก็ต้องวิจัยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเลือกวิจัยอย่างอื่นดีกว่าครับที่เรายังพอจะวิจัยได้นะครับก็เหมือนถังเก็บอึนะครับเรา ทำไปแล้วนะทุกคนก็จะมีตัว Butcher Box อันนี้นะครับทุกคนสามารถแปลงเนื้อปลานะครับ ให้เป็นเหมือนแล่ปลาเป็นโต๊ะแล่ปลาได้นะครับทุกคน แล้วก็มันจะมีอาหารอย่างอื่นนะครับที่แบบเราสามารถเอามาแล่ได้ นะครับแบบผลิตเนื้อนะครับ เนื้อแบบเป็นชิ้นๆแล้วก็มีโต๊ะเครื่องมือด้วยครับ เอาอันนี้ก่อนไหมทุกคน เอาอันนี้ก่อนดีกว่านะครับ Tool Bench นะครับเป็นโต๊ะเครื่องมือนะครับคิดว่าน่าจะสำคัญกว่าครับแต่ทีเนี้ยมันมีอีกระบบหนึ่งไว้ทุกคนคือถ้าเกิดว่าผมกลับมาตรงนี้นะครับ ตัวละครเราไม่ขึ้นฝั่งเองเว้ย <laughs> ตรงนี้ที่ผมแบบอยากจะให้ตัวเกมเขาแบบปรับปรุงนิดนึงนะครับตรงนี้ ต้องกดเดินกลับขึ้นมาเองนะครับและทีเนี้ยพอขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาก็จะมาใช้ชีวิตกิจกรรมของตัวเองเลยครับทุกคน นี่ฮะแบบไม่ต้องห่วงเฮ้ยเดี๋ยวผมสั่งไอ้เจ้าลูก้าเนี่ยกินเองเลยดีกว่าเห็นเขาจะปวดท้องเลยครับ กินเยอะๆเลยครับแล้วก็อั้นไว้ก่อน นี่เลย กินเสร็จแล้วก็ไปเข้าส้วมครับทีเดียว โอเคปวดท้องเข้าส้วมครับไม่ใช่ไปนอนนะเว้ย <laughs> ปวดท้องก็ไปเข้าส้วมนะครับ เอาละครับทุกคน เหมือนจะสามารถสร้างอะไรบางอย่างได้นะครับในตอนนี้นะฮะน่าจะเป็นโต๊ะไอ้นี่ครับที่ผมวิจัยไปเมื่อกี้นะครับเป็นโต๊ะ tool bench นะครับตอนนี้ ก็ เดี๋ยวผมสร้างไว้ตรงนี้เลยครับเอาไว้ใกล้ๆกันนะฮะตรงนี้ ชิดๆกันหน่อยนะครับเกาะมันจะได้แบบใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับโอเค เดี๋ยวให้ป้าแกแบบอ้าวป้าแกไปนอนอีกแล้ว <laughs> ทุกคน เวลาจะสร้างอะไรทีไรเนี่ยคือแบบป้าแกต้องไปนอนทุกทีเลยวะ โอเคทีเนี้ยวันนี้ผมนอกจากสร้างไอ้โต๊ะนี้นะครับเรายังสามารถสร้างถังน้ำได้ครับทุกคน ถังน้ำนี้มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยเก็บน้ำไว้ในสต็อกได้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าแบบของข้างบนเนี้ยเวลาผมชี้ให้ดูใช่ไหม มันจะเก็บได้หมดเลยครับทุกอย่างเนี่ย แต่ว่าตัวน้ำเนี่ยมันต้องมีถังด้วยครับทุกคนไม่งั้นมันไม่เก็บเข้าไปในระบบ โอเคเดี๋ยวผมให้คนนี้สร้างเลยแล้วกันนะครับ เราไม่รอป้าไหมหรือแบบ ยังไงยังไงก็ให้ป้าแกฝึกวิชา construction ดีกว่าครับทุกคน ให้แบบก่อสร้างเก่งอยู่คนเดียวดีกว่าครับโอเคกินเสร็จแล้วทำอะไรครับสองคนนี้ <laughs> ไปต่อครับ ไปออกประจนภัยต่อฮะ ก็ เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวให้เรียบร้อยครับนี่ยังมีแผนที่ยังไม่ได้เปิดอีกเยอะแยะเลยครับตอนนี้ส้วมก็ใกล้เต็มแล้วครับส้วมที่2นะฮะ ก็อาจจะต้อง ได้เวลาแล้วครับที่เราจะต้องมาทำที่เก็บอึเพิ่มครับทุกคนอุ้ยแต่ว่ามันใช้เชือกเพิ่มอะ <laughs> ป้าไปทำเชือกต่อครับอุ้ยทำได้อันเดียวพอดีเลย มาเดี๋ยวมาดูที่โต๊ะ craft หน่อยแล้วกันนะครับ โต๊ะ craft มีอะไรให้ craft บ้าง ก็มีขวานใหม่นะครับอันนี้ใช้ flint นี่ไงทุกคน เราสามารถใช้ flint นะครับมาใช้ craft ไอ้พวกนี่ฮะ pickaxe ได้แล้วดูเหมือนว่า pickaxe เนี่ยจะขาดอีก1อันครับทุกคนเห็นไหม อันนี้ขาดอยู่นะครับก็อาจจะต้องไปหา flint มาอีก1อันนะครับ ก็ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถขึ้นไปขุดไอ้แร่อันนี้ได้ครับเนี่ย copper ore ตรงนี้ได้นะฮะโอเคน่าจะทำส้วมได้แล้วอ่ะไอ้ที่เก็บอึนะครับทุกคนเอาไว้ใกล้ๆส้วมข้างบนเลยแล้วกันนะครับ นี่โอ้โหแล้วเรานอนตรงนี้เลย <laughs> ใครนอนเตียงนี้นี่อยู่ข้างส้วมเลยนะทุกคน ไอ้ส้วมอันนี้เนี่ยสามารถเก็บอึได้ประมาณ30ครับทุกคน นี่ฮะตัวบนเกาะเนี่ยมันก็จะมี เขียนไว้อยู่นะครับตัวของเสียเนี่ยมันสามารถเก็บได้ครับ เขียนไว้ว่าทับศูนย์ใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันเกินมาเยอะๆครับมันจะมีแบบเป็นกองขยะพูนขึ้นมาบนนี้ครับและทำให้ตัวละครเราเนี่ย อารมณ์เสียไว้แล้วก็มีสิทธิ์ทำให้ตัวละครเนี่ยแตกได้เว้ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัว ทีมสำรวจเดี๋ยวคุณผู้ชมครับ ใครอะ <laughs> ใครอะ เอ้ยลงไปคุยหน่อยดีกว่า ใครครับเนี่ย เฮ้ยว่าไงล่ะพวกแก เห็นข้าก่อไม้อยู่เนี่ย ไม่ต้องทำหน้าเวทนาหรอกข้าอยู่ได้สบายก็แค่รอดมาด้วยความหวังเท่านั้น แต่ก็นะ <laughs> ความหวังเนี่ยมันกินแทนข้าวไม่ได้วะ ช่วยหน่อยแล้วกันนะ กลุ่มเก่าข้าน่ะไม่มีแบ่งไม่มีเก็บสำรองไม่มีวางแผนสุดท้ายก็จบเหไปเรียบร้อยข้าว่าก็สมควรแล้วแหละ แล้วพวกแกน่ะจะให้ที่ซุกหัวนอนข้าแล้วจะให้ข้าวข้าไหมหรือว่าจะปล่อยให้ข้าเนี่ยลอยคอต่อไป จะยังไงก็ได้ทั้งนั้นแหละข้าละไม่เดือดร้อนหรอก <laughs> โอเค ปล่อยไปเลยครับทุกคน ไป standby อยู่ที่บ้านปล่อยลอยคอไปก่อนครับ <laughs> เขาน่าจะอยู่ได้อีกยาวครับทุกคนเขาบอกไว้แล้วนะครับเราไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับทุกคน คือตอนนี้ในกลุ่มของเราเนี่ยผมต้องมาเช็คอาหารก่อนนะครับว่าอาหารที่เรามีอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ยสามารถแบบประคับประคองกลุ่มของเราเนี่ยให้อยู่รอดได้หรือโอ้โหปลา <laughs> น่าจะอยู่รอดได้แล้วแหละทุกคนแต่ว่าน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่พอเนี่ยผมอาจจะต้องสร้างไอ้เครื่องนี้มาเพิ่มอีกนะครับ ถ้าเกิดว่ารับคุณลุงคนเมื่อกี้ไปดูหน่อย นี่ครับ อ่ะและที่นี่นะครับผมสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งไว้ทุกคนคือตัวส้วมเนี่ยมันมีเต็มใช่ไหม แล้วผมไม่เห็นตัวละครของเราเนี่ยมันไปดูดส้วมแบบอัตโนมัติเลยเนี่ยยังเต็มอยู่เลยครับ 5/5 เนี่ย ก็อาจจะต้องรอแบบงานบริเวณตรงนี้เสร็จก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าการดูดส้วมเนี่ย มันอยู่ในหมวดไหนนะฮะทุกคนและแล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้วันที่ 20 นะครับเราถึงออกเดินทางนะฮะ ออกไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับลอยคอติดเกาะอยู่กลางทะเลครับ คืออาจจะล่าช้าหน่อยนะฮะทุกคน <laughs> ต้องไปฟาร์มก่อนครับไม่งั้นไม่สามารถชวนเขาเข้าตี้ได้ครับทุกคน อ่ะได้เวลาชวนแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่าลุงจะบิดหรือเปล่านะครับข้อเสนอ ยังชวนได้อยู่นะครับทุกคนนี่ฮะค่าวิจัย5นะครับแล้วก็ต้องมีตัวลีดนะครับกับน้ำถึงจะชวนลุงได้โอเคชวนไปเลยลุงชื่อควินนะครับทุกคน โอเคขึ้นมาเลยทีนี้นะครับเราได้รับสมาชิกใหม่แล้วครับ ลุงควินเรามีความสามารถอะไรเอ่ย ลุงไม่มี perk อะไรเลยอะทุกคนเอาเดี๋ยวนะลุงศูนย์ทุกอย่าง โอ้โห ถึงว่าแบบไม่มีใครสนใจครับทุกคน อยู่ที่แบบกลุ่มเก่าของเขานะครับโดนไล่ออกมา <laughs> สมควรแล้วแหละ เอางี้ดีกว่าครับผมให้ลุงช่วยงานอยู่บนเกาะนี้ก่อนครับคุณผู้ชมแล้วก็ผมจะทำตัวนี้ครับสเกล ไว้ทางขวานี้แล้วกันครับคุณผู้ชม มันคล้ายๆท่าเรือครับแล้วก็เราจะสามารถปล่อยเรือสำรวจออกไปด้านนอกแผนที่ได้ครับ โอเคเดี๋ยวให้ป้าแกแบบ ตั้งเรือหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะครับว่ามันจะมีอะไรต่อนะครับนี่เห็นไหมมีการส่งออกไปสำรวจด้านนอกแผนที่นะครับตรงนี้ โอเคแล้วเราก็จะไปฟาร์มกันนะครับแล้วเราก็จะไปเจอเกาะใหม่แบบนี้ไว้ทุกคนแล้วเดี๋ยวมาเล่นเกาะใหม่ให้ดูนะครับว่าเกาะใหม่มันเล่นยังไงทำไมมันถึงจมลงไปใต้น้ำได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย